อะไรครับ
ป่ะครับ อ่าพูดเรื่องกล้ามเราดูโรคจิต เขารู้หมด
แอบตลกอะ <laughs> ตลก
ตลกยัง
อะไรนะ
ตลกยัง
ตลกยังเหรอ
ยังแหละ
ค่ะสามสี่
เริ่มเลย
เริ่มเลย
มีไลฟ์นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิ้นสุดการรอคอย
ครับผมในที่สุด
ในที่สุด
<laughs> ในที่สุด
ค่ะยังไงซิตอนนี้
ครับผมก็ตอนนี้เราถ่ายทำไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมก็เรียกว่าใกล้จะครึ่งทางแล้วครับผม ก็ ดีใจครับดีใจมากๆ
ดีใจมากๆเพราะรู้ว่าแบบทุกคนรอตัวพวกเราเองก็รอเนาะแล้วก็วันนี้ได้เห็นภาพที่เราแบบไปถ่ายกันมามันออกมาเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็แบบดีใจค่ะ
อ่า ตอนนี้คือทุกคนรู้แล้วว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไงบ้าง
รู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> รู้แล้วใช่
อาจจะอาจจะไม่ได้บอกตรงๆแต่ว่าถ้าดูตัวอย่างก็น่าจะน่าจะรู้
อืม
เป็นการ
ที่เป็นแฟนทายกันมาคือตรงไหมคะ
ก็มีคนทายถูกเยอะอยู่นะ
ให้ถูกเยอะ
แต่จริงๆก็ไม่อยากให้ไปเทียบกับ
เยอะนะ
เออไม่อยากให้ไปเทียบกับเวอร์ชันเก่าๆเพราะว่าเอาจริงๆตัวละครเรามีการปรับเปลี่ยนด้วยคือถ้ามีคนเอามาเทียบก็จะรู้ว่ามันมีบางตรงบางส่วนที่มันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคนคิดว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ไปเลยเวอร์ชันไทยเลยใช่
เวอร์ชันเก่า
มาเจอกันอีกครั้งนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะระหว่างพี่วินกับตูน
สามสี่
ครั้งที่สอง
ๆครั้งที่สองเองครับ
ที่สอง
เราจะ เอฟ โฟร์ ใช่
อ่าเป็นไงบ้างยังต้องปรับจูนอะไรไหมกับเรื่องนี้
เฮ้ยแปลกมากเลยนะ
ผมว่าผมว่าเรา connect กันค่อนข้างเร็วอ่า ผมว่าอาจจะถึง part งานเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่า part ทานข้าวชีวิตปกติเราก็เจอกัน
อ่า
ใช่ใช่แบบว่า
อยู่ครับ
part อื่นเราเจอกันค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนสบายใจที่จะแบบทำงานด้วยกันค่ะแล้วก็
อืม
จูนเข้าง่ายแบบพอเข้าซีนกันครั้งแรกก็แบบก็ flow เลยใช่ใช่แล้วก็ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็มีเวิร์กช็อปมีอะไรมาด้วยค่ะก็เลยสบายใจตอนเล่น
ระหว่างแบบชีวิตจริงที่เราสนิทสนมกันพอในพอสวมบทเป็น character มันต้องแบบเขินไหมหรือว่าอะไรไหม
เขินนะหนูว่าหนูว่าเขินอยู่แล้วแบบว่า
ก็ค่อนข้างเขิน ครับ
ด้วยความที่ มันต้องมาเล่นเป็นคนแบบรักกันน่ะ
อ่า
เออมันก็จะแบบ
อี
อะไรครับ
เขินค่ะเขิน
อ๋อเขิน
ใครชัดใครชัด่
ใช
แล้วพี่วินล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะชิลแน่เลยเพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบบางซีนอะไรเงี้ยที่มันแบบใกล้ชิดมากๆเรารู้สึกว่าอืมแอบยากเหมือนกันเราเขินเรารู้สึกเขินเหมือนกันใช่
ใช่ มันมันเขินหรือขำเอางี้
<laughs> เขินสิ
เขิน
มีฉากไหน spoil ไหมมีฉากไหนที่เรารู้สึกว่าแบบชื่นชอบเหมือนกันคะกว้างกว้าง กว้าง
<laughs> โอ้ยังไม่เคยคุยกันเลยเรื่องนี้
เออยังไม่ยังไม่เคยคุยกันว่าชอบฉากไหน
ใช่
แต่ แต่ก็รู้สึกว่า จะ spoil หรือเปล่า
spoil เออใช่กลัว
ใช่
รอ
spoil
ไหมก็จะรอติดตามรอติดตาม
ติดตามดีกว่ารอติดตามดีกว่าผมว่ามีหลายซีน
แต่รู้สึกว่าแบบหลายๆซีนที่เข้าด้วยกันอ่ะเป็นซีนที่แบบ เราได้ โชว์เคมีแล้วก็ ความเข้ากันของเราสอง
ของเราสองคน คาดหวังไหมคะกับงานชิ้นนี้
ไม่ได้ไม่ใช่คำว่าคาดหวังกัน คือ อยากให้ทุกคนได้ดูอะไรดีๆ แล้วก็คิดว่าคิดว่าถ้าทุกคนได้ดูก็น่าจะรู้สึกแบบดีเหมือนเรา
อืม
ได้
เป็นไงคะกับวงชายอยู่ในเบื้องหลังเป็นไงคะ
สนุกนะครับผมว่าสนุกพอแบบผู้ชายเยอะๆอยู่ด้วยกันสำหรับฝั่งผมเองผมว่าเออมันดีแล้วก็สนุกดีครับแล้วรู้สึกว่า enjoy กับการที่เราได้ไปกองไปทำงานไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มัน sync กันเองเร็วด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่กับน้องตูแต่ว่าทุกคนผมว่าเรา sync กันค่อนข้างเร็วครับ
เหมือนความเป็นพี่น้องของวงชายด้วย เหมือนเราเวิร์กช็อปมาด้วย
อืม
แล้วก็เราเจอกันบ่อยๆด้วย มันเลยเหมือนว่าองค์ชายทุกคนเป็นพี่น้องกันจริงๆ แล้วก็มีความแบบมีความ sync อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีค่ะไป
ผู้ชายคนไหนแก่นแก้วสุดคะ
ต้องแบบรวมตัวกันสามคน
แก๊งแก้วสุด ใช่
เป็นแก๊งสามคน
แก๊งสามคนนั้น
ใช่ ก็จะสร้างสีสันแล้วกันจะคำว่าสร้างสีสัน
นอกจากงานนี้เรามีอะไรกัน มีงานมีงานอะไรกันอีกบ้างขอโทษขอโทษขอไม่จบ
ครับ
ก็ของตูในปีหน้าก็มี Overdose ค่ะซีรีส์ Overdose ก็เล่นกับเอ่อณนนท์แล้วก็พี่นานิค่ะก็ฝากด้วย
ยังไม่มีละค่ะ
ครับของผมก็มี Scarlet Heart หนึ่งเรื่องถ้วนครับผมก็ฝากเราติดตาม
ก็มี part อื่น
part อื่นๆครับผมใช่ part ซี อี โอครับฝากด้วยครับสุรีครับผม
พองานการกุศลก็เห็นพี่วินร่วมงานกับ
อะไรนะ
ยู ยูนิเซฟ
เอ่อยู
ยู
เอ็น เอช ซี อาร์ ครับ
ยู เอ็น เอส ซี อาร์เป็นไงบ้างคะพี่วินกับ
ใช่ใช่
part นั้น
อืม ก็เป็น part ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเราเหมือนกันเราเรียกว่าเปิดโลกเลยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีก part หนึ่งที่เราไม่ไม่ไม่ทราบอาจจะไม่ได้ทราบไม่ได้ทราบลึกว่ามี part นั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราไปเห็นจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคนครับแล้วก็นำนำความลำบากของพวกเขาเนี่ยมาให้ทุกคนรับทราบแล้วก็ช่วยเหลือกันทุกคนครับ
ก็เห็นว่าเหมือนมีหลาย ๆ คนที่ยังลำบากมาก ๆ ด้วยที่พี่วินเห็นแล้วก็ไปดูข้อมูล
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผมก็มีหลายหลายภาคส่วนมากๆเลยครับเขาเป็นผู้อพยพที่พออพยพมาแล้วเขาไม่สามารถกลับบ้านตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เขา lost พอสมควรแล้วก็ need ความช่วยเหลือมากๆครับ
พูดถึงเอ่อ part ซี อี โอ
ครับ
ทั่วประเทศหรือยังคะ
ทั่วประเทศเรียบร้อยครับก็ไปครบสี่ภาคครับแต่ว่าไม่ได้ทั่วประเทศแบบทุกจังหวัดนะครับผมก็ไปครบสี่ภาคอย่างที่เราตั้ง target เอาไว้ว่าเราจะทำให้ได้ภายในปีนี้ครับผมก็ถึงสี่ภาคเรียบร้อยครับ
ร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยืนมองกัน
<laughs> อะไรอ่ะ
ว่าจะแซวมากระลองเก้าหมื่นนี่คือยังไงคะ
<laughs> เป็นเอ่อ
จบที่เก้าหมื่นไหมคะ
จบที่เก้าหมื่นครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บจริงนะครับหมายถึงว่า <laughs> เราทำเพื่อความสนุกสนานเฉยๆครับผมก็อยากให้แฟนๆ enjoy แหละที่มารอเรา
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตันกันนิดนึง
ตูพูดเก่งขึ้นมากเลยอะตกใจ
ๆจริงเหรอไม่ได้พูดกัน
อ่ะน้องตุ๊กค่ะอีกหนึ่ง วินหล่อมากสวยมาก ขอบคุณค่ะ